มามอบหนังสือมิตรชัยบัญชาเล่มนี้แหละครับ แล้วก็เยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับ ท่านชื่อว่าคุณประคง คุ้มปากพิง อยู่ถนนบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็เข้าไปดู ส่วนใหญ่จะสนใจเกี่ยวกับหนังสือนะครับ เพราะว่าท่านเองก็นำหนังสือความหมายแห่งชีวิตมิตรชัยบัญชาเล่มเมื่อสักครู่นะครับ มามอบให้ด้วยนะครับ แล้วก็เยี่ยมชม สามส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่เป็น บริเวณชั้นล่างนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปบริเวณชั้นบนนะครับ พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานั้นจัดแสดงข้าวของต่างๆนะครับ รวมกระทั่งเรื่องราวของมิตรชัยบัญชา แล้วก็เรื่องราวของ พิษณุโลกในอดีตนะครับ เรื่องราวของ ภาพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็จัดแสดงรวมกันไว้ในอาคารที่เป็นบ้านทั้งสองชั้นนี้แหละครับ แล้วก็เขียนสมุด เยี่ยมชมครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่มาเยี่ยมชม แล้วก็มอบหนังสือให้กับพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา